ตรงเนี้ยมันเป็นทางสัตว์ผ่านสัตว์มันจะผ่านไปกินน้ำตรงหนองนู้น
แกรู้ได้ไงว่ามันจะมีสัตว์ผ่าน
กูเป็นพรานมา20 กว่าปี
เป็นพรานเหรอ
หลง
แกอยู่ในป่า20 ปี
เออ
เอ้ยตรงนู้นมีน้ำไหม
นี่
ไม่นะแกอยู่มา20 ปีเนี่ย
เออ
ข้าอายุ20 ปีพอดี
ใช่
แกไปเจอแม่ข้าได้ไงวะ
แม่มึงอะแม่มึงมาเที่ยว
จริงมั้ยน่ะ
มาเที่ยวเขา
มาเที่ยวเขา
และหลงติดอยู่ในถ้ำ
เหรอ
กูเนี่ยไปช่วยไว้เลยแม่มึงเนี่ย
แก
เห็นกำลังคุยดอกไม้เลยเล่นซะ
กำลังคุยหน่อไม้เลย
นั่นแหละ
แกเล่นซะเลย
เออเกมบวกเกมบวกมันจะใส่ก็ผ่าน
เขาว่าในถ้ำนี่มีฤาษีจริงไหม
เอาตลกรับรางวัลครับ
ไหน
แต่คืนวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ไม่มีแล้ว
แต่คนนี้พูดเก่งสักวันจะต่อยที่หน้าหงายเลย
เกมเข้ามาข้างมือ
ในขณะที่สองพ่อลูกกำลังปรึกษากันอยู่
นี่ เชื่อกูดิ
สุดยอด
มึงอยากได้
เป็นเวลาเดียวกันที่ม้าทอง เขาผ่านมาทางด้านนี้หันมาเห็นสองพ่อลูกเฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บอะดุกดิกดุกดิกดุกดิก
โอ้โห เป็นไงเลยจวนเห็นไหม
หนูอยากได้
อันนี้มึงทำบวกรอเลยเดี๋ยวพ่อไปวิ่งต้อนมาให้ลูก
ครับ
ให้ตัวลูกชายทำบ่วง และตาพ่อไปต้อน เสียงตาพ่อตะโกนบอกให้ตัวลูกชาย
ไอ้จวนเว้ย ไปเว้ยจวนไปเว้ย
ไรนะ
ไปแล้วเว้ยจวนไปเว้ยแล้ว
จะไปไหนวะ
ไอ้ชวนคิดว่า
จริงเหรอ
ไปเว้ยจวนจวนไป
ไม่มี
ไอ้จวน
สัญญาณ
ไปแล้ว
เอ้ยเก็บ
เฮ้ย
ไอ้จวนเก็บบ่วงม้าผ่านมาทางด้านนี้ ไปสบายเลยครับหันมาหาไอ้จวนเฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บ อะดุกดิกดุกดิกดุกดิก ไอ้จวนชอบใจกับพ่อวิ่งตามไปนะครับอ้าวมาไปโน่นเลย
พ่อ พ่อหมาไปแล้ว โอ้เนี่ยวิ่งผ่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วิ่งผ่าน
เดี๋ยว
อย่างนี้เลย
มึงเก็บบ่วงทำไม
อ่ะแล้วแกจะไปไหนล่ะพ่อ
ไปไหนที่ไหนแล้วกูบอกมามันมาแล้ว
เอาแกเอาไปเว้ยไปเว้ยมาแล้วแกย้ายที่
ย้ายที่ห้าอะไรกูเพิ่งมาถึง
เออไปใหม่
ไปไปมึงไปมึงไปกูเหนื่อยแล้ว
เอาไม่เอาแกไปเถอะ
กูไม่ไหวแล้วกูแก่แล้ว
โอ้ยไม่เอาข้าเหนื่อยแล้วข้า
กูไม่ไหวแล้วมึงก็ไปสิ
ไปสิ
นี่กูพ่อมึงนะ
เฮ้ยนี่กูลูกนะ
ก็กูแก่แล้วกูวิ่งไม่ไหว
เฮ้ยนี่กูเด็กนะนี่วันเด็ก
โอ้
นี่วันเด็ก
เดี๋ยวไม่คุย
เอาใจเด็กหน่อย
กูถือให้วันหนึ่งวันนี้วันเด็ก
เสียงตาพ่อตะโกนบอกไอ้จวนอีกแล้วครับ
ไอ้จวน ไปเว้ยจวนไปเว้ย
ไปโว้ยเดี๋ยวเก็บแม่งอีก
ไปแล้วเว้ยจวน
เออ
เฮ้ย
แก้ว
เอาครับไอ้จวน ทำหมวกดักม้า
ไอ้จวน
ด้วยความฉลาดครับม้าเห็นแล้วจะโดดข้ามเลยครับ โอ้ตะพ่อวิ่งตามมาไม่ทันมองเฮ้ยมาติดบ่วงครับไอ้จวนคิดว่าม้าติดครับรักใหญ่เลยครับไอ้หนึ่งโอ้ย ไอ้ โอ้ เฮ้ย
ไอ้จวนไอ้ชิบหายกูอยู่นี่ มึงไม่อยากกูจะผ่าเลยเนี่ย
ทำไมเราเป็นคนดีไม่ชอบอยากเป็นม้าไง
แต่กูวิ่งกวดม้ามันติดมึงไม่ดักม้าเหรอ
ก็ไม่มีอ่ะ
ไม่มีอะไรกูกวดมา
ไม่มี
ไม่มี
ก็เสียงเด็ก มีวันเด็กเด็กถูก
โอ้โห
มา โอ้โห
กูเจ็บไปหมดแล้วเนี่ย
ข้าก็เหนื่อยแล้วเนี่ยตะโกนเรียกแกเนี่ย
เอางี้ไม่ไหวแล้วกูเจ็บหลังแล้วมึงไปมึงไปจน
ไม่เอา
กูไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้
ไปไป
แกไปแหละ
กูไม่ไหวแล้วจนกูเหนื่อยแล้วไป
เอาใจหน่อย ลูกนะครับ
กูก็รู้ว่าลูกมึงก็กูก็ตามใจแต่กูเหนื่อยแล้วกูไม่ไหว
เฮ้ย
ไปอะไรขึ้นมาทำไงล่ะ
อ้าวแกเป็นอะไรขึ้นมาแล้วทำไมอ่ะ
ก็กูพ่อมึงไง
ก็กูลูกมึงไง ไปที่เอาใจลูกมึงสิ มึงเอาใจแต่พวกใส่ชุดนักศึกษาอะไรเนี่ย ขนมนมเนยไม่เคยขาด ส่งไปสนองสนีอะไรให้กัน มันเป็นยังไง ทำไมแล้วมึงซื้ออะไรซื้ออะไรลายสีเสือดาว
เสียงตาพ่อตะโกนอีกแล้วครับ
ไอ้ตัว
โอ้ย
ไอ้ตัวมาไปแล้วเว้ย
สองพ่อลูกพยายามต้อนมา ให้มันติดบ่วงให้จนได้ครับ เอาแล้วแล้ว มาทองก็มาติดบ่วงเมื่อติดบ่วงมันก็ดึงครับ
ไอ้จวนด้วย
โอ้โห
มึงนึกไว้เด็ก
โอ้โห
มาดึงไว้เด็ก
เอาแล้วถ้าตาพ่อไม่ช่วยจับมาไอ้ตายแน่ครับ เอาแล้วครับยอมจับมาแล้วครับ โอ้โห มาแข็งแรงมากครับ
ไม่ได้มึงจับไว้
เอาแล้ว เฮ้ยโอ้โห เอาแล้วครับ
ไอ้ตัว มัดตัว
อะไรนะ
มัดตัวเลยมัดตัว
ก็จอมบอกไอ้จวนลูกชายให้มัด
มาเลยนะ
ด้วยความซื่อครับพี่น้อง
มันจะวาง
ไอ้จวนมัดม้าติดกับพ่อ
แล้วไอ้ตัวนั้นมันอยู่ไม่ได้เลยไอ้ตัว
นี่ครับ เมื่อมัดคนติดกับม้าม้ามันก็อึดอัดมันก็ต้องดิ้นมันก็ต้องโดดเอาแล้วครับ
พ่อขี่ม้าเป็นเลย
โอ้โห
ตอนนี้ท่านกำลังชมการให้ลำจากดาวตลกน้องฟ้า พวกอัศวลีลาท่วงท่าอันงดงาม น้องฟ้าลอยหน้าหน่อยลอยหน้า
ใส่หน้าครับใส่หน้า โอ้ย ชักแย่เลยครับเหนื่อย เอาครับ
มัดใหม่ตัวมัดใหม่
บอกให้โจรลูกชายมัดใหม่ครับ
คราวนี้ มัดขามัน
ฮะ ใครอ่ะ
รางวัล รับรางวัลเลยครับ ดูแต่แขนไกลครับยื่นรางวัลไป อ๋อได้ได้ขอบคุณครับ นี่ครับ กำลังมาตัวไหนสีเขียวได้กินยา
พ่อ มามีเจ้าของ
ทำไมอ่ะ
แกเห็นก็ควรนะ
โอ้โห
กับพวนนะ
นี่ครับคืนนี้เล่นกันครับเอานะครับ มัดใหม่ครับจำเลยครับ
ไอ้จวน
เฮ้ยมันมีเจ้าของแล้ว
จับเถอะ
จับไปมันจะดีไหมมันมีกระพวน
คราวนี้ มัดขาไม่จวน มัดขา
ขา
เออ
ขาไหน
เอามึงไม่รู้จะขาไงเนี่ยขาเนี่ย
ขานี่ใช่ไหม
กูเหยียบตีนมาแล้วเนี่ย
ด้วยความซื่อคอยโจรลูกชาย เลยมัดขาพ่อ แล้วไม่งัด เงื่อนธรรมดาครับมัดเงื่อนเสียชีวิต
เนื้อตาย
แล้ว
ไป
ปล่อยมามันก็ดี โอ้โหตายแล้วทีนี้ โอ้ยจวน ดู มาแล้วพ่อครับ
อยากช่วยพ่อ สงสารพ่อ พ่อเจ็บไหมจ๊ะ พ่อเจ็บไหมจ๊ะ
ตายแน่ครับ ไอ้จวนจับม้าจนหยุดแต่พ่อไม่หยุด ไอ้จวนกับม้าต้องช่วยหยุดกับพ่อ เฮ้ย
นิ่งนะนิ่งนะ โอ้โหตายอนาถน่าดูเลย โอ้โหยังเลย
มึงมันมาขากูไหมอ่ะ อะไรนะ ทอลาม
มา
ทอลาม
รางวัลด้วยครับ
มาทอง
เดี๋ยว
รับรางวัลจากมาก่อนครับสอนราม ขอเวลานิดนึงนะครับ
แล้วเมื่อกี้ได้รางวัล
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
ก่อนเดี๋ยว กลัวไม่ได้นี่เรา
แสดงว่าไอ้ครูนี้ถักมาเช้าเที่ยว ครับ
โอ้โห อาม่านะเขามีให้มึงอยู่แล้ว
ขอบคุณนะครับ
ที่อาม่าครับที่บ้านมีอาเจอีกไหมครับ ขอบคุณครับ
ไอ้โจรไปดึงไม้กลับบ้าน
ครับขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัล
เฮ้ยพ่อกับพ้นเมื่อกี้ใหญ่กว่านี้อีกว่านะ
คนละอย่างกัน ดึงม้าไป
ฮะ
พรานจอมบอกให้เจ้าลูกชาย ดึงม้ากลับไปฆ่าที่บ้านครับฆ่าที่นี่ต้องแบกหนังแบกเนื้อ เอาเลยครับตอนนี้ ไอ้จวน เริ่มออกแรงดึงครับ ม้าก็ไม่ขยับไอ้จวนดึงมากๆมันจะมีอาการ
เป็นไรล่ะลูกจวน
ขี้แตกจ้าพ่อ ขี้แตกก็แล้ว
กินเยอะเด็ก
ยอมขี้แตกดีกว่าเดินไปเข้าห้องน้ำอีก
ทำไมอ่ะ
แม่งลอยนะ
เขายังคุยด้วยดิ
โอ้
คนบ้าเลย
สยองชิบหายเลย
คนบ้าเลยจับฉลกกับขี้
จริงๆมันลอย
เป็นไง
เอาละครับดูที่ว่าจะมีปัญญาม้าไปได้หรือไม่
ดึงไป
มันไปที่ไหนได้
อ่ะมันก็รู้ม้ามชอบอะไรมันก็เอาอะไรล่อมันหน่อยสิ
อะไรนอกมันเหรอ
เออ
มา เคยเห็นในนี่ไหม ดัชนีผู้ชี โดยดีนะเว้ย
เฮ้ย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  เฮ้ย กลับไปเล่นบ้านไปมึงอ่ะ ดีๆดึงมันไป
ไปที่ไหนแล้ว มาอย่าดื้อ
เอาอะไรล่อมันเอาอะไรล่อมันหญ้าเยอะหรืออะไรที่มันชอบก็ล่อมันไป น้อยไปไม่ชอบ
เอาแล้วครับ
อะไรอ่ะ
ขอ ยืมตังค์100 เดียวไม่พอทำอะไรฉันน่าจะดี
ดูแถวหน้าเวทีเผื่อใครก็ช่วยให้
อันนี้อ่ะแบงค์20ไม่รู้ว่าชอบป่ะนะ
รบกวนเขา รวมกันเป็น200 บาท ทำไมม้านิ่งจังเลยจ๊ะ เหมือนจะไม่พอใจ
มันไม่เข้าอ่ะ
ม้า กูจะหาที่ไหนมาให้มึงได้
เออแม่ให้
เฮ้ยเดี๋ยวพ่อ
มึงทำอะไรอ่ะ
ถูกกูจะต่อไม้ก่อนจะมาหนี
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับอะไรอ่ะแม่ให้ละมา
ครับ
โอ้โห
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 ได้แล้วกี่ถุงโอ้
ในถุงมีถุง ในถุงมีกระดาษ
ในกระดาษมีอะไร
ไม่มีอะไรเลย
อยู่ดิ เอ้ยเอามะม่วงลองดิ
มะม่วงสุกๆไหมจ๊ะ
ไม่ชอบ
ฉันเห็นมะม่วงสุกแล้วนึกถึงห้องน้ำเลย
เป็นไง
ใครจะกล้ากินไหมเนี่ยกูเนี่ย แม่ขออภัยด้วยทิ้งไว้อีกวันหนึ่งเสียไหมเนี่ย
ดึงไปดึงไปดึงไป
มา
มันไม่ไปอ่ะ
มันไม่ไปใครมีตังค์ให้ยืมบ้างครับ ไม่ต้องเยอะแยะมากมายแล้วสักพันก็ดี
ขอซะจนเลย
มาตัวละเป็นแสนแสน
อ๋อ
มาตังค์มาล่อมาแค่พันเดียวไง
เออ
เนี่ยก็ขาดทุนแย่แล้วขอตังค์สักพันนะครับ ไม่ถนัดว่ะ ไอ้หนูเถอะไปเถอะทาง
ได้ ผูกไว้ก่อนผูกไว้ก่อน
ต้นมะม่วง ขอบคุณครับ มีอีกสักพันไหมครับ
ได้คืบจะสอบ
ค่ายา
เฮ้ยสาวนั่นใครให้
ไอ้เกียร์เหรอ
เกียร์
อ๋อไอ้เกียร์ยังมีน้ำใจเนาะเกียร์เนาะ เกียร์มีน้ำใจจังเลยเกียร์ อุดหนุนพวกเดียวกัน
ดึงไปดึงไป
ไปแล้วหนู ลืมล่อมา
โอ้ไม่รอไม่ไปแน่ครับ
เอา
ไปนะครับ